น้อยศรีสุริยันโยธิน
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่สองสุขชั่ว
ก็อยู่ที่
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็มีสุรใจแล้วก็ทินเนอร์
ก็คือพวกพี่ๆเพื่อนๆในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
21 ปี
เราสูงเท่าไหร่
180
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
60 61ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่า
แล้ววันนี้เรามาเจอ เด่นเกรียงไกร
ครับ
เคยเจอไหม
ไม่
ไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาบ้าง
ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ฝีมือ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนยัง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยไปตามสไตล์เนาะค่อยๆดูอาวุธเขาไปด้วยล่าสุดเราต่อยไปที่
อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยวันนั้นเราเจอกับ
จำไม่ได้ครับ
เป็นไงผลเป็นไง
นอกยกสี่
ชนะน็อกมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
125
125วันนี้ต่อย127ใหญ่ไปไหมอันนี้
ก็พอดีครับ
สบายสบายถ้าเกิดเข้าไปสอบหนักนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินครับ
เกินอยู่เยอะไหม
ปอนด์เดียว
อ๋อก็คือเหมือนมาวิ่งยามเช้าเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ดีครับ
100% สมบูรณ์แข็งแรงแล้วว่าเย็นนี้พร้อมมาแจ้งเอาชัยนะกับค่ายเราเลยป่ะ
ครับ
ไฟต์นี้เราต่อยมวยมารวมๆมันกี่ไฟต์แล้วประมาณ
หลายนะครับ
หลักร้อยได้ยัง
พอ
ได้แล้วเนาะไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
2-3 โล
2-3 โลเราคนจังหวัด
พลาดครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ขอฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับแฟนนี้ครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะโอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม